รถชนหนักนะห้ามไปอู่นอกเลยนะถ้าคุณไม่ชำนาญลูกค้าหลายคนนะพลาดเอารถเข้าซ่อมกับอู่นอกเครือ เพราะมีคนแนะนำนะคะอุบัติเหตุนะไอการซ่อมรถไม่ได้เจอบ่อยๆ ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีเรื่องยุ่งยากอะไรตามมาบ้าง ก็คิดแบบคนทั่วไปนะคะรถเสียนะคะก็เอาเข้าซ่อมนะคะเป็นเรื่องปกติ ซ่อมที่ไหนก็ได้ เหมือนกันนะคะเป็นอู่ พี่จิ๋มจะบอกเสมอนะคะว่าเราจะต้องมีอู่ในดวงใจ เวลาเอารถเข้าซ่อมนะก็ซ่อมได้เลยนะจองคิวนะคะไม่ต้องเสียเวลาไปหา ชอบอู่ไหนนะก็ถามเขาเลยค่ะว่า รับประกันบริษัทใดบ้าง แล้วก็ไปซื้อประกันตามที่อู่นั้นนะเป็นคู่สัญญาแล้วก็รับซ่อม เวลาซ่อมนะแนะนำเลยค่ะ จะต้องซ่อมอู่ในเครือ หรืออู่คู่สัญญาของบริษัทประกัน ที่เราซื้อประกันรถเอาไว้ จะสบายใจกว่าค่ะ เวลามีปัญหาอะไรนะประกันก็ช่วยเราเคลียร์ได้ เหมาะกับคนทั่วไปนะที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ พี่จิ๋มก็ช่วยลูกค้าตามงาน ไปเจออู่นอกเครือนะ บางอู่ก็มึนมากค่ะ ก็ได้แต่บอกลูกค้าว่าช่วยไม่ไหวจริง ๆ ก็เลยต้องกำชับลูกค้าค่ะถ้าเกิดรถชนหนักนะ คิดให้ถี่ถ้วนค่ะ ก่อนจะตัดสินใจนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้อู่นอกเครือ ตามนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เราจะต้องสำรองจ่ายเองก่อน ทั้งค่าบริการตรวจเช็ค ค่าซ่อม แล้วค่อยมาเบิกประกัน แต่บางอู่นะที่อยากได้งาน เขาก็สำรองจ่ายให้ลูกค้าไปก่อนค่ะ อู่นอกเครือนะบางทีจะตีราคาสูงกว่าที่ประกันตีราคา ถ้ารับได้นะเราก็ต้องจ่ายส่วนต่างค่ะ ข้อ 2 ค่ะเราก็ต้องวิ่งนะคะไปยื่นราคาที่บริษัทประกันเอง เพราะว่านะถ้าเรามอบอำนาจให้อู่ไปยื่นนะก็จะใช้เวลานานกว่า 2-3 เท่าเลยค่ะ แต่อู่เนี่ยมักจะบอกว่าลูกค้าเรื่องมากให้ก็ให้ลูกค้าไปยื่นเอง ข้อ 3 นะคะ บางอู่เนี่ยทำแล้วสีซีดเร็วมาก เคสนี้เจอบ่อยค่ะ ลูกค้าเล่าให้ฟังค่ะไปทำอู่นอกมา
เดือนที่สอง
สีก็เสื่อมสีซีดไปแล้ว บริษัทเขาก็ไม่รับผิดชอบนะ เพราะว่าเราเลือกอู่เอง กรณีที่ซ่อมอู่ในเครือนะคะแล้วก็สามารถเคลมกับประกันได้ ข้อ 4 นะคะ กรณีที่มีปัญหานะภายหลัง หลังจากที่เอารถออกจากอู่มาแล้ว อู่ก็ต้องรับผิดชอบนะอะไหล่นะที่ใส่ไปในรถเรา เพราะว่าประกันนะไม่ได้เป็นผู้จัดหาอะไหล่มาให้ เราก็ต้องไปไล่เบี้ยกับอู่เองค่ะ ข้อ 5 นะคะถ้าเกิดซ่อมไม่จบ ซ่อมเสร็จแล้วนะก็ต้องมาเจอว่าวิอะไรบางตัวนะก็ต้องเปลี่ยน ก็ต้องไปยื่นเสนอราคา อะไหล่ชิ้นนั้นน่ะอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราซ่อมอู่ในเครือ ถ้าเราซ่อมไม่จบเราก็ไม่ต้องวิ่งเอง อู่เขาจะวิ่งให้เราค่ะ แต่ก็มีลูกค้าหลายคนนะที่มีความชำนาญ ถึงแม้ว่าจะใช้อู่นอกเครือ เขาก็ยอมนะที่จะวิ่งเองนะเพราะว่าฝีมือดีนะคะยอมเสียเวลายอมเหนื่อยนะที่จะต้องหยุดงานวิ่งเอกสารแล้วก็สำรองจ่ายเองส่วนใหญ่ลูกค้านะบอกว่าขนาดซ่อมในเครือนะคะก็ยังไม่จบนะปัญหามากมายก็ต้องติดตามงานนะแก้ซ้ำซากนะเสียเงินเสียเวลานะคะลูกค้าที่ไม่ชำนาญก็แนะนำเลยค่ะซ่อมอู่ในเครือเพราะประกันนะก็จะรับผิดชอบการซ่อมถ้ามีปัญหาอะไรมาค่อยประกันจัดการนะแล้วก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับอู่ให้เสียเวลาไม่ต้องนะมานั่งแก้ไขปัญหาที่ตามมาเป็นพวนภายหลังค่ะ